สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับผมนะครับ Sakda Power คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมนะครับยามแลงๆครับเบิ่งบรรยากาศช่วงโอทีนะครับ กับโครงการตึกสูงนะครับ และวิวที่สวยงามนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ยังเฮ็ดโออยู่นะครับ โอสองทุ่มนะครับ นี่ครับ เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ ใบหยกนะครับฟังนี่ ก็จะมืดในจักหน่อยนะครับก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงนะครับยามคืนครับ ยังทำงานอยู่นะครับ ยังเสียง ปั๊มเสียงยิงปูนนะครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ หลังนี้เห็นแต่ปลายนะครับออซีซั่นนะครับ แต่ก็งามอยู่นะครับ ทางนี้ก็ จะเป็นใบหยกนะครับ นี่ครับ งามครับยามคืนครับ ยังทำงานอยู่นะครับ ธนาคารกรุงศรีนะครับ ตรงนี้เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ งามขนาดครับ วิบวับวิบวับครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้คือเก่านะครับพี่น้อง เพื่อได้เบิ่งวิวบรรยากาศ ตึกยังเหลืออีกสูงครับ โครงการนี้ครับ ทางนี้เป็นมหานครนะครับ นี่ครับ มืดๆจักหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ โอเคครับถ่ายเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ ใบหยกนะครับ ขอบคุณครับ